สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเราคือกลุ่มที่สี่นะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอบอร์ดเกม
กล้องอยู่นี่นะ
สถานะพิศวงในโลกเวทมนต์ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สาระการเรียนรู้ที่ สอง วิทยาศาสตร์กายภาพ มาตรฐานว สองจุดหนึ่ง เข้าใจสมบัติของสสาร องค์ประกอบของสสาร ความสัมพันธ์ระหว่างสมบัติของสสารกับโครงสร้าง และแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค หลักและธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสาร การเกิดสารละลาย และการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ ซึ่งบอร์ดเกมสถานะพิศวงในโลกเวทมนต์นะคะ จะเป็นบอร์ดเกมที่ทบทวนความรู้หลังเรียน กติกาการเล่นมีดังนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับกติกานะคะ ก็จะ ผู้เล่นนะคะก็จะมีประมาณ สองถึงสาม คนขึ้นไปนะคะ ซึ่งในแต่ละช่องนะคะก็จะดำเนินการเหมือนการเล่นเกมเศรษฐีเลยค่ะ อันนี้อันนี้นะคะก็จะเป็นข้อที่หนึ่งนะคะ ซึ่ง ก็จะมีคำถามข้างในนะคะ ก็จะถามว่าน้ำแข็งอยู่ในสถานะใดนะคะ อันนี้ก็คือคำถามข้อที่หนึ่งทีนี้ถ้ามีผู้เล่นเดินมาตกนะคะ คนที่หนึ่งก็จะใช้คำถามในชุดที่หนึ่ง อ่าหรือถ้ามีคนที่สองเดินมาตกในช่องเดียวกันนะก็จะใช้คำถามในชุดที่สองนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็จะ ถามเหมือนคล้ายๆกันเลยค่ะว่าน้ำเปล่าที่เราดื่มอยู่ในสถานะใดนะคะ ซึ่งการเฉลยคำถามนะคะ ก็จะอยู่ด้านข้างนะคะอ่าด้านข้างอ่านี่ค่ะ ในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เราก็จะมาเปิดเฉลยนะคะใน ในข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะพลิกนะคะ แล้วก็มีเฉลยขึ้นว่า เออจากน้ำแข็งนะคะ มันคือสถานะใดก็คือ ซึ่งก็คือของแข็งนั่นเองค่ะ แล้วก็ดำเนินไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ซึ่งถ้าผู้เล่นตอบถูกนะคะ ก็จะมีการรับเหรียญโทเค็นไปหนึ่งเหรียญอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สะสมไปนะคะ ซึ่งเหรียญโทเค็นหนึ่งเหรียญก็คือหนึ่งคะแนนนั่นเองค่ะ
พี่เป็น
อ่าเราก็จะมีการทอยลูกเต๋าไปเรื่อยๆนะคะว่า เราจะทอยแล้วก็เดินตามช่องอย่างเช่นอันนี้นะคะ ได้อีกหนึ่งมาตกที่ หม้อจุ่ม Secret นะคะ แล้วก็จะมีการ์ดให้นะคะ การ์ดนี้คือการ์ดจุ่ม Secret นะคะ ซึ่ง ใช่ไหม
จะได้ห้าคะแนน
อ่าก็จะมีอ่า คำถามก็คือ หมอกที่เกิดจากการควบแน่นเต็มทางข้างหน้าทำให้ไปต่อไม่ได้หยุดเล่นหยุดเล่นหนึ่งครั้งนะคะ ก็ผู้เล่นคนนี้ก็จะต้องหยุดเดินหนึ่งรอบนะคะ โดยที่ให้ผู้เล่นคนอื่นนะคะ เดิน ต่อไป อ่า ก็ ทำอีกนะคะ ก็ทอยไปเรื่อยๆค่ะปุ๊บ ตกที่อ่าเครื่องหมาย question mark นะคะ ก็จะได้เป็นการ์ดปริศนา การ์ดปริศนาของเราก็จะนี่เลย อ่ะ หยิบมาหนึ่งแผ่นแล้วก็ ปุ๊บอ่าแรงยึดเหนี่ยวโมเลกุลคืออะไรนะคะ ผู้เล่นก็ต้องตอบคำถามให้ได้นะคะอ่าบวกห้าคะแนนนั่นเองค่ะในการ์ด ที่เป็นปริศนานะคะ ส่วนการ์ดการ์ดที่จุ่ม Secret นะคะ ก็จะมีทั้งดีและร้ายนะคะ ก็คืออาจจะได้คะแนนฟรีหรือว่าอาจจะลดคะแนนก็ได้ ซึ่งถ้าเราเห็นนะคะตรงนี้นะคะก็คือจุดสตาร์ทค่ะ จุดสตาร์ทก็คือเริ่ม แล้วก็เดินมาจนถึงตรงนี้ หัวมุมตรงนี้นะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ มันก็คือการติดห้วงเวลา เพราะฉะนั้นคนที่เดินมาถึงจุดนี้นะคะ ก็จะไม่ได้เดินหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ได้ทอยหนึ่งครั้ง อ่า แล้วก็เดินเรื่อยๆมาจนถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือจ่ายค่าผ่านทางนะคะสองเหรียญ ผู้เล่นก็ต้อง ให้เหรียญที่ตัวเอง ได้มาในการตอบคำถามสองเหรียญ แต่ถ้าผู้เล่นคนนั้นไม่มีเหรียญในขณะนั้นก็จะเป็นการติดลบสองคะแนนนั่นเองค่ะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นอ่า การที่สมมุติว่ามีผู้เล่นคนหนึ่งตกตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถ ลดเหรียญของผู้เล่นคนใดคนหนึ่งได้สองเหรียญนั่นเองค่ะ สมมุติว่าผู้เล่นคนที่หนึ่งตกอยากลดเหรียญของผู้เล่นคนที่สองก็สามารถลดได้สองเหรียญนั่นเองค่ะ แล้วก็เดินมา จนถึงสตาร์ทอีกครั้งก็คือเป็นการครบหนึ่ง turn นั่นเองค่ะ ซึ่งการชนะของเรานะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ทราบกฎกติกาการเล่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการตัดสินผู้ชนะแล้วก็คะแนนพิเศษค่ะ ผู้ชนะก็คือคนที่เดินไปถึงเส้นชัยได้เป็นคนแรกค่ะ ทันทีที่ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งถึงเส้นชัยเกมก็จะจบทันที ผู้ชนะจะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่ม ห้าสิบ คะแนนค่ะ โดยจะนำไปรวมกับคะแนนที่สะสมจากการตอบคำถามในแต่ละช่องค่ะ แต่ว่าผู้เล่นคนอื่นก็อย่าเพิ่งเสียใจนะคะ เพราะว่าเราจะนำคะแนนที่ทุกคนสะสมจากการตอบคำถามในแต่ละช่องมารวมกัน แล้วก็จัดลำดับแต่ละคนต่อไปค่ะ
ซึ่งเราจะเล่นทั้งหมดกี่ turn คะ
เล่นทั้งหมดหนึ่ง turn ค่ะ หรือว่าหนึ่งรอบนั่นเองค่ะ
อ่าค่ะ ซึ่งเกมของพวกเรานะคะก็จะเป็น feel นี้นะคะอาจารย์อ่าอันนี้ก็คือฉบับปรับปรุงแล้วนะคะ
เงินนะคะได้ทอยก่อน
โอเค ฟึบ ได้หนึ่งนะคะ ดิฉันก็เดินมาหนึ่งปึ๊บ แสดงว่าดิฉันต้องใช้คำถามหมายเลขไหนคะครู
หมายเลขหนึ่งจุดหนึ่ง
หนึ่งจุดหนึ่งนะคะ อ่า น้ำแข็งอยู่ในสถานะใดนะคะ ดิฉันก็ตอบว่าของแข็ง เราก็จะมาดูเฉลยกันนะคะ อ่ะยามี่ไปดูเฉลย นี่นะคะ เราจะให้เพื่อนเป็นคนเฉลยให้นะคะ เพื่อป้องกันการทุจริตนั่นเองค่ะ ก็ถูกนะคะ อ่ะ ต่อไปตายามี่ สี่
สี่
ยามี่ได้สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่
โอเค ยามี่ได้สี่เราก็จะมาดูคำถามยามี่ได้ คลิกขวา แก๊ส เปลี่ยนไปเป็นของแข็ง
ของเหลว
เออ ของเหลว
แก๊สไปเป็นของเหลว
ตอบว่าอะไรคะ สถานะ
การหลอมเหลวค่ะ
การหลอมเหลวอ่า
ของเหลวไปดูเฉลยกันดีกว่าข้อสองโอ้ยไม่ใช่
สอง สี่จุดหนึ่ง
ข้อสี่
สี่จุดหนึ่ง ไม่ใช่
ปิดอันนี้ก่อนไหม
ไม่ใช่การหลอมเหลวนะคะคุณ มันคือการควบแน่นนะคะ
มันควบแน่น
คุณก็จะไม่ได้เหรียญนะคะ อุ้ยลืมแจกเหรียญตัวเอง อ่า คุณหยิบเองนะคะ นี่ เราก็อาจจะมาวางไว้ขอบๆแบบนี้ก็ได้ อ่า ฉันได้หนึ่งเหรียญ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ก็จะถือว่าวนครบหนึ่งรอบก็จะเป็นการจบเกมนั่นเองค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะในการชนะในการนับคะแนนก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย